นักเรียนทั้งหมดความเคารพ
ครับ ก็สวัสดีนักเรียนทุกคนนะครับ วันนี้ครูก็จะมีข่าวนะครับมาแจ้งประชาสัมพันธ์นะครับ ก็จะเป็นเรื่องของการ เลือกตั้ง สภานักเรียนนะครับเลือกประธานนักเรียนของเรา นะครับ ก็ในสัปดาห์หน้านะครับ ก็จะมีกำหนดการนะครับ เกี่ยวกับการเลือกตั้ง สภานักเรียนนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ครูก็ขอประชาสัมพันธ์นะครับ ให้กับนักเรียน ที่มีความสนใจ นะครับ ให้ มารับใบสมัครนะครับ ที่คุณครูได้นะครับ โดยให้นักเรียนที่มีความสนใจเนี่ยนะครับ ไป หานะครับสมาชิก นะครับ ตัวแทนนะครับ หาสมาชิกรวมกลุ่มมานะครับ แล้วก็ มาสมัครนะครับ กับคุณครูนะครับ ในสัปดาห์หน้า นะครับนะ
เอาใบสมัครมาส่งครับ ขอบคุณครับ
เอาใบสมัครมาส่งครับ ขอบคุณครับ
เลือกเบอร์หนึ่งพรรค ก้าวหน้าเพื่อกงหนิงค่ะ ไม่มีการซื้อเสียง
ไม่มีการซื้อเสียง
หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะ
โปรดเลือกเบอร์สอง การศึกษาเป็นเลิศ
เด็กเด็กทุกคน
อ่านหนังสือออกค่ะ จะแข่งกับเราใช่ไหม
เพื่อนเพื่อน
จัดการ
น้องเปียขนมนะเหลือเบอร์หนึ่งนะครับครับอ๋อน้องเปียขนมนะเหลือเบอร์หนึ่งนะ
อ่า
อ๋อน้องเปียเปียขนมนะเหลือเบอร์หนึ่งนะ
ห้าคู่ว่า
นักเรียนทราบไหมครับ ว่าการซื้อสิทธิ์ขายเสียงเป็นการกระทำความผิด เกี่ยวกับ กฎหมายการเลือกตั้ง เราทราบไหมครับ
ทราบครับ
ครับ แล้วครั้งหลังจะมีไหมครับในการซื้อสิทธิ์ขายเสียงมีไหมครับ
ไม่มีค่ะ
ครับหวังว่านักเรียนทุกคนจะไม่กระทำความผิดเกี่ยวกับการเลือกตั้งอีกนะครับ ทราบนะครับ
ทราบครับ
ยินดีด้วยนะ
ขอบคุณนะ
ความซื่อสัตย์สุจริต เป็นพื้นฐานของความดีทุกอย่าง เด็ก ๆ จึงต้องฝึกฝนอบรมให้เกิดมีขึ้นในตนเอง เพื่อจักได้เติบโตขึ้นเป็นคนดีมีประโยชน์ และมีชีวิตที่สะอาดที่เจริญมั่นคง